เอาละก็สำหรับใครบางคนที่ยังไม่รู้วิธีเก็บไข่ให้ได้เป็นไข่ DragonEgg อย่างแรกคือทำ quest โดโจให้ถึงวันที่ แปด ดับเดมเบล black นั่นแหละ สีดำ ถ้าถามว่าเดมเบลได้มาจากไหน ได้มาจากทำ quest โดโจเทรนเนอร์ และต่อมาก็ให้ทุกคนมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ไว้ทำเผ่าซึ่ง ถ้าทุกคนได้ไข่มา อย่าเอามาให้ เอ็น พี ซี ตัวนี้จนกว่าจะ craft ของเสร็จ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอาไข่มาให้มัน แล้วแล้วเราทำเผ่าแล้วเราจะได้ไข่เหมือนเดิมไหม เมื่อได้ไข่มาแล้วก็เอาไป craft ของที่อยาก craft ได้เลย ส่วนของที่ผมจะ craft ก็คือ ดาบ dragon นี่แหละมั้ง ใช่ไหมวะ ก็จะได้มาเป็นดาบ และต่อไปก็ต้องไปหาไข่เพิ่มเพื่อทำปืน ส่วนดาบก็จะว่าเป็นดาบระดับ Legendary ซึ่งก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเขาไม่เอาเป็นดาบมันแดงเลยก็ได้ แต่อันนี้มันถือว่าเป็นดาบดีแล้วล่ะ damage แรงด้วย ก็จะประมาณนี้